ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสอนเพลงที่สี่นะคะสำหรับเพลงไลน์แดนจีนเพลงที่สี่อันนี้เอาท่ากับเจ้าของคลิปเลยนะคะจะมีทั้งหมดนะคะสามบล็อกด้วยกันนะคะแต่ว่าจะมี marching แทรกเพื่อให้ลงห้องเพลงนะคะก็เพิ่งฝึกนะคะยังไม่สวยนะคะเพิ่งแกะท่าแล้วก็เต้นออกกำลังกายนะคะก็จะยังไม่สวยออกตัวไว้ก่อนนะคะแต่ว่าครูก็จะ สาธิตท่าที่ครูกำลังฝึกซ้อมอยู่นะคะ อาจจะคนละสไตล์กับเจ้าของคลิปนะคะก็ ขึ้นอยู่กับบุคลิกท่าทางของครูแต่ละลานด้วยนะคะเรามาเริ่มต้นบล็อกที่หนึ่งนะคะเริ่มขาซ้ายนะคะเริ่มต้นที่ box step แล้วก็ squat ซ้ายแล้วก็ขวานะคะก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่นะคะ squat จากนั้น marching ลงสี่จังหวะแล้วก็ squat ซ้ายขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะจะต่างกันที่ squat ข้างบนมือคู่มือคู่ squat ข้างล่างมือเดี่ยวมือเดี่ยวนะคะต่อไปนะคะเป็นแปดที่สามนะคะเป็น two step ออกด้านซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจากนั้นนะคะ marching ขึ้นไปให้ได้อยู่ที่เดิมเพราะว่าเมื่อกี้เราถอยนะคะ ห้า แต่ว่าเป็นกึ่งถอยหลังนิดหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดนะคะมาแตะนะคะอย่าลืมแตะขาขวาด้วยนะคะดูทันไหมคะเอาใหม่นะ อ่าเรา squat เรา squat ขานี้กลับมาเราจะ two step ออกหนึ่ง สอง สามแตะแล้วก็ถอยมาร์ช หนึ่ง สอง สาม สี่อ่านะคะแล้วก็ แปดสุดท้ายของบล็อกที่หนึ่งนะคะ box step อีกแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วใช้ขาหรือสะโพกหมุนตัวเองห้า หก เจ็ด แปดก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมบล็อกที่หนึ่งเขาเล่นสองรอบนะคะต่อไปเป็นบล็อกที่สอง งั้นเอาบล็อกที่หนึ่งทั้งหมดเลยต่อกันนะคะ ขาซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วถอยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม หมุนห้าหกเจ็ดแปด อ่า นี่คือบล็อกที่หนึ่งต่อไปเรามาเล่นบล็อกที่สองนะคะเราจบอยู่นี่นะ จบขาซ้าย side tap ขึ้นไป สองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่พักขาขวายกมือซ้าย ห้า หก เจ็ด แปดนะคะจากนั้นเปิดขาขวาอยู่ถอยขาขวา side tap ลง หนึ่ง สอง สาม สี่พักขาซ้ายมือขวา ห้า หก เจ็ด แปดนะคะได้ สองแปดแล้วนะคะแปดต่อไป step touch สองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว swing hip single single double สองรอบ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่จากนั้น swing single ห้า หก เจ็ด แปด ครบค่ะบล็อกที่สองง่ายไหมคะเริ่มใหม่ค่ะ สาม สี่ หนึ่ง สอง สามขวา ห้า หก เจ็ดแล้วถอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เขาจะเต้นสองรอบเหมือนกันนะคะได้สองบล็อกแล้วนะคะต่อไปบล็อกที่สามนะคะบล็อกที่สามอ่ะเขาจะเริ่มพักขาซ้ายเป็นรูปหัวใจนะคะเป็นรูปหัวใจพักขาขวาดึงมือลงมานะคะเพราะว่าจะมองไม่เห็นมือครูนะคะอ่าเริ่มนะคะบล็อกที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็ หมุนสะโพกพร้อมกับมือ ย้อนสอนกัน ห้า หก เจ็ดล้างมือลงมาเรื่อยๆแปดนะคะ อ่าแปดต่อไปนะคะแปดต่อไปนะคะ step touch นะคะค้างแขนไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางขาซ้ายพร้อมกับหมุน สวิงสะโพกแขนสลับกันนะคะเป็นห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวมาข้างหน้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ อ่า อันนี้คือคือแปดที่แบบที่สองต่อไปแปดที่สาม step touch อีกมือลากมาด้านข้างหนึ่งสองสามสี่เวียงค่ะห้าหกเจ็ดแปดนะคะแปดสุดท้ายค่ะเอามือมาแตะที่ไหล่หนึ่งสองมือซ้ายสามสี่นะคะแล้วสายสะโพกห้าหกเจ็ดแปดอ่ามองไม่เห็นใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดให้ลงมาตรงนี้พอดีนะคะอ่ะเอาใหม่บล็อกที่สามสี่แปดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด step touch หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด step touch อีกหนึ่งสองสามสี่เวียงห้าหกเจ็ดแปดมือค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาก็จะเล่นสองรอบนะคะแต่ว่าสามบล็อกนี้จะเล่นสองรอบจบเพลงพอดีนะคะถ้ารอบแรกนะคะเต้นบล็อกหนึ่งบล็อกสองแล้วก็ย่ำนะคะสี่จังหวะนะคะแล้วต่อด้วยบล็อกสามพอจบบล็อกสามย่ำแปดจังหวะแล้วเต้นบล็อกหนึ่งย่ำแปดจังหวะแล้วเต้นบล็อกสองย่ำสี่จังหวะแล้วเต้นบล็อกสามนะคะเหมือนกับว่าเราต้องฟังเพลงเต้นนะคะอ่าเราลองเต้นใส่เพลงดูนะคะเต้นด้วยกันไหมคะลูกฟังเพลงเชอะหนึ่งสองสามสี่อ่า two step หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดบล็อกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ถอยจ้ะหนึ่งสองสามสี่เตรียม two หนึ่งสองสามสี่บล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา
看见
พักขวา
好想你此刻冰冷的眼神，只想你给我
เชิด เตรียมสะโพก
最后一个吻，留最后回忆的
ห้าหกเจ็ดเอาไหม
是你最美的我。
今天才知道现实多残忍，
เชิ เตรียมสเต็ป
我忍着不让
หนึ่งสองสามสะโพก
自己哭出声，却又止不住泪雨纷纷。
ห้าหกเจ็ดย่ำสี่สามสองหนึ่ง
这个为爱流泪的女人，
เชิ
总是握不住匆匆的缘分，真心的投入，
มือ เหวี่ยง
的认真，所有委屈默默独自吞。
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกรอบ
我这个为爱流泪的女人，
เฮ้
总是舍不得埋怨一个人。你给的伤害
เช
我有多深，
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
学会了不流泪，却学不
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเริ่มใหม่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่บล็อกค่ะหมุนค่ะเชเชห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
空落落的房间有一点冷，
เช
留下你此刻冰冷的眼神，
สเต็ป
只想你给我
สะโพก
最后一个吻，留作以后回忆的
ห้าหกเจ็ดเริ่มใหม่
是你最爱的人。今天才知道现实多残忍，
สเต็ป
我忍着不让
สะโพก
自己哭出声，却又止不住泪雨纷纷。
หกเจ็ดแปดสี่สามสองหนึ่ง
这个为爱流泪的女人，总是握不住匆匆的缘分，
เหวี่ยง
真心的投入，
เหวี่ยงจ้า
的认真，
มือหนึ่งสองสามสี่
所有委屈默默独自吞。我这个为爱流泪的
ห้าหกเจ็ดแปด
总是舍不得埋怨一个人。
เช ห้าหกเจ็ดแปด
你给的伤害
เช
对我有多深，
อ่าหนึ่งสองสามสี่เตรียมห้าหกเจ็ดแปดซ้อมนะคะแล้วส่งมาให้ดูนะคะ
学会了不流泪，却学不。